ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดี เหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนเรามาพูดถึงสปอยอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับ คือผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการปล่อยสปอยออกมานะครับ สดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนะครับ ประมาณเที่ยงคืนได้นะฮะทุกคนครับ ก็คือว่าสปอยของผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะทำการปรับเปลี่ยน skill ใหม่ของเนตรเรนโกคุนะครับทุกคนครับ เนตรเพนของเรานั่นเองนะเพน6วิถีนะครับ ซึ่งไอเนตรเพน6วิถีเนี่ยเรนโกคุเนี่ยมันเป็นเนตรแรกๆเลยนะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกมนี้นะครับ คือในเกมนี้เนี่ยคือแบบว่าตอนนั้นอะที่เนตรอันเนี้ยอัปเดตเข้ามา ตอนนั้นยังไม่มีซูซาโนโอที่เป็นร่างครึ่งตัวเลยนะทุกคน มีแต่ซูซาโนโอที่เป็นร่างกระดูกนะครับ คือแบบโอ้โห เป็นอัปเดตแรกๆเลยนะสำหรับเนตรนี้นะครับ เป็นเนตรในตำนานเลย แล้วก็เป็น meta มากๆนะครับสำหรับตอนนั้น คือทุกคนจะเล่นอยู่กันแค่2อย่างครับ ไม่เนตรนี้ก็สัตว์หางครับทุกคน คือตอนนั้นเนี่ยน่าคิดถึงมาก <laughs> คือเนตรอันนี้มันโหดมากนะทุกคนสำหรับ skill ของเขาเนี่ยคือโหดจริงๆครับ meta จะจัดทุกคนครับ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า คือตอนแรกอ่ะเขาปรับเนตรเซนใช่ไหมเซนโกคุเนี่ย rework แบบว่าปรับเปลี่ยนโหมดใหม่ ปรับเปลี่ยน skill ใหม่เลยนะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเทนโกคุนะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าผู้พัฒนาเนี่ยมีการปรับแก้เนตรเนี่ยไล่เรียงลงมาเลยนะทุกคนเห็นไหมตอนแรกปรับเซนก่อนนะครับทำไปทำมาเทนโกคุนะครับ แล้วอัปเดตนี้เนี่ยก็เป็นอัปเดตของเรนโกคุนะครับทุกคนครับเรนโกคุเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยน skill ใหม่เลยนะฮะ อันนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับทุกคน ผมรอเล่นเนตรนี้ปรับใหม่ buff ใหม่มานานแล้วนะครับ คือแบบคิดถึงมันมากอะปกติอะเมื่อก่อน skill เนี่ยโคตรโหดครับทุกคน เนี่ยไอ้ skill เนี่ยโหดจัด แต่ตอนเนี้ยคือแบบไม่ใช่ตอนนี้หรอกเขา nerf มานานแล้วแหละ <laughs> nerf แบบมันโหดเกินนะทุกคนตอนนั้นนะเขาเลย nerf นะครับ ปกติไอ้ skill นี้เนี่ยมันอยู่บนฟ้าโคตรนานเลยนะทุกคนต่อ combo ได้โคตรมันอะแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ แต่มาดูกันในอัปเดตนี้เนี่ยเขาได้ทำการปล่อย spoil อะไรมาบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่อันแรกเลย อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น skill นี้เลยที่ผมใช้ให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะครับ นี่เลยครับปั๊บ skill นี้เนี่ยเขามีรูปหลุดออกมานะครับ ไม่หลุดหรอกเขาปล่อยออกมาเองทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นรูปอะไรนะฮะก็คือมันเป็นรูปของคาถานี้เลยนะทุกคนใช่ มันเป็นรูปของวิชาคาถานี้เลยครับ อันนี้เราก็ต้องมาลองดูกันนะว่าไอแอนิเมชัน skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยน skill ตรงไหนบ้างหรือเปล่านะฮะ อย่างเช่น skill แรกเนี่ยมันเป็น skill ที่ กาง barrier นะครับผลักทุกคาถาออกไปได้ แล้วก็ผลักศัตรูได้ด้วย skill นี้เนี่ยจะเป็นการจับคอศัตรูครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันแน่นอนครับทุกคน แต่จะมีการปรับเปลี่ยนความสามารถหรือเปล่า อันนี้ต้องมาลองดูกันครับ ก็เป็นตามรูปที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูตอนต้นเลยนะฮะ เป็นไง คือแบบเท่ขึ้นเนาะ เท่นะครับ เท่ อาจจะเป็น skill อื่นก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ skill นี้ก็ได้ครับทุกคนครับ อีก skill หนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นความสามารถเพนที่มีความสามารถใช้คาถาอัญเชิญได้นะฮะทุกคนครับ เคยดูอนิเมะไหมมันจะมีหมา3หัวนะครับ มีนกยักษ์แล้วก็มีอะไรอีกนี่แหละฮะทุกคนครับ มาฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูครับทุกคน นี่เป็นไง เหมือนไหมทุกคนคิดว่าเหมือนในอนิเมะไหม ผมคิดว่าไอ้นกตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมากเลยนะ โคตรเหมือนอะคือช่วงหน้ามันอะหน้ามันก็เหมือนแล้วนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวเลยที่ไม่เหมือนก็คือมันไม่มีแท่งจักระนะทุกคน ถ้ามีแท่งจักระเนี่ยใช่เลย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยคือมันไม่ใช่นกที่แบบว่านกอะไรก็ได้นะครับ มันเป็นนกที่อยู่ในอนิเมะเลยนะ คือเห็นปุ๊บ เฮ้ย ไอ้นกตัวนี้เนี่ย นกของเพนแน่นอนนะครับ มันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย นกอะไรวะ แบบไม่ใช่ว่าแบบเอาโมเดลอะไรมาใส่แทนนกนะครับ แต่มันเป็นนกในอนิเมะจริงๆอะนะทุกคน มันก็แบบ มันดีมากเลยนะ <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าทำลูกลวกแบบเอาโมเดลนกแบบนกเหยี่ยวนกฮูกอะไรมาใส่เงี้ย มันก็ไม่ work ใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นนกจริงๆเลยเนาะ นี่ฮะทุกคน เรามาดูความสามารถเพนกันหน่อยดีกว่า นี่ครับ เปิดโหมดเลย ปั๊บ เปิดโหมดขึ้นมาแล้ว คือความสามารถของเพนเนี่ย มันก็จะมีเพน6วิถีใช่ไหม เพนวิถี คนแรกเนี่ย มันก็จะเป็น skill ของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือโหมด C1 C1 เนี่ย เพนคนนี้เนี่ยจะสามารถยิง bomb ได้ครับทุกคนครับ กดคลิกขวา C นะทุกคน ปุ๊บ นี่เขาจะเพนออกมายิง bomb เนาะ ประมาณนี้ครับ คือไม่แน่ใจนะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพนด้วยก็ได้นะทุกคน แบบว่า มันต้องเท่แน่เลยอ่ะเพราะว่าโหมดอันนี้เนี่ยมันมีตั้ง5โหมดเนี่ยทุกคนต่อมาครับเพนคนที่2เพนคนที่2เนี่ยจะมีความสามารถแบบจับล็อกศัตรูได้ครับ ไม่ไปจับล็อกศัตรูไว้นะครับคือแบบว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนเพนด้วยนี่คือแบบว่า <laughs> มันไม่ได้มีแค่ skill อย่างเดียวนะมันจะมีแบบ skill C1 นะครับ C2 C3 ด้วยเนาะโคตรดีแล้วก็ C3 ครับ C3 เนี่ยจะเป็นเพนที่สามารถใช้คาถาอัญเชิญได้นะครับนี่เรียกหมา3หัวออกมา ประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ skill นกยักษ์อะมันจะมาเป็น skill E หรือเปล่านะครับหรือจะมาเป็น skill Q skill Q เป็นอะไรอะไม่มีนะครับอาจจะมาแทน E กับ Q ก็ได้ หรือ Q กับ E เนี่ยอาจจะมี skill เพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนแล้วก็ไอ้นกยักษ์เนี่ยอาจจะมาแทนหมา3หัวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แน่ๆเนาะเพราะว่าเขาไม่เอาหมา3หัวออกหรอกไม่แน่ใจเนาะอะไรก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ C4 ครับ C4 เพนคนนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการกาง barrier ครับนี่สามารถกันคาถาให้เราได้ทุกคาถาเลยนะครับ เหมือนกับ skill แรกของเราเลยนี่ที่สามารถผลักคาถาได้นะครับ ต่อมาครับเพนคนต่อมาเนี่ยก็เป็นคนสุดท้ายแล้วคนที่5นะครับกด C5 ขึ้นมา C5 แล้วกดคลิกขวา C ครับ นี่เพนคนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่กินศัตรูเข้าไปนะครับคือไอ้คาถานี้เนี่ยมันเป็น คาถาปิดผนึกไหมทุกคนแต่ว่าไอ้คาถานี้เองอ่ะมันมี2ความสามารถหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเนาะคือ1เลยเนี่ยรู้แน่ๆว่ามันสามารถคืนชีพได้นะครับแต่2เลยเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถผนึกได้หรือเปล่าด้วยหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับ skill ทั้งหมดเนาะ ถ้ามีการปรับเปลี่ยน skill เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันให้มันสวยขึ้นแล้วก็เท่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้ skill มันดีขึ้นผมคิดว่า skill Q กับ E เนี่ยอาจจะมีก็ได้นะครับอาจจะเป็นไปได้แล้วก็ skill คลิกขวา C เนาะคลิกขวา C เนี่ย skill ของโหมดอ่ะมันมีเพนทั้งหมด5คนเลยนะทุกคนคือถ้าแบบว่ามีการเพิ่มเพนคนที่6มาเป็นนกยักษ์ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับเป็น C6 เนาะ แล้วก็ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าปรับออกมาแล้วเนี่ยเพนของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีแบบอะไรที่อลังการกว่านี้ไหมนะฮะทุกคนครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะเป็น meta เลยเนาะเป็น meta ในการ PVP แน่ๆนะครับดูแล้ว <laughs> ถ้า skill นี้เนี่ย มันแบบ เป็นเหมือนตอนแรกๆที่มันอัปเดตเข้ามาในเกมนะผมบอกเลย meta แน่นอนครับรอเห็นเนตรนี้เต็มเซิร์ฟได้เลยครับทุกคน <laughs> อันนี้ต้องรอดูกันนะฮะทุกคนครับโอเคก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับมาพูดถึง spoil ที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาปล่อยออกมาเนาะโอเคถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ทุกคนไปลง dungeon รอก็ได้นะสำหรับใครยังไม่มีนะครับ มันปรับแน่นอนนะไปหารอเลยครับไปหารอเลย ปรับแน่ๆชัวร์ๆ 100% ครับ